ไปกันเถอะ ฟิง มา น่าจะเป็นที่นี่แน่เลย นี่ไงตรงนี้ไงปะเปิดดูเลยสำหรับเด็กคนนี้ โอเค อย่างนี้อย่างนี้ต้องทำตามนี้ใช่ไหม ใช่
Okay.
ตัว X X จึ๊บจึ๊บ อันนี้ก็เป็นตัว O หมดเลย O แล้วก็ O นี่ไงได้แล้ว ตรงปกเป๊ะ ไป หุย ได้ของรางวัล2อันเลยอ่ะ ฮิฮิ ไปแฮนเดอร์แล้วก็เก็บอันนี้ไป สถานที่ต่อไปก็คือที่แต่งหน้าแน่เลย เนี่ยเห็นไหมเป็นสีชมพูชมพูรูปกบท่านก็ไปกันเลย
Okay.
นี่เป็นที่นี่แน่เลยที่มีลูกกระต่ายสีส้ม โอเคมาแล้ว น่าจะเป็นตรงนี้แน่เลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวให้ลิ้นขอดมก่อนนะ ได้กลิ่นกบแล้วนี่ปึ้งนี่ไงน้องกบ น่ารักใช่ไหม ใช่ใช่ใช่นี่ใส่เข้าไปเลย
Okay.
อุ้ยอันนี้มันหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวไปให้เด็กแต่ละคน
Okay.
นี่ต่อไปสถานที่ต่อไป ที่โรงเรียนของเรานั่นเองอุ้ยเป็นน้องคนเดียวกันนี่ เป็นน้องคนเดียวกันที่ บอกว่าอยากได้อันนี้แล้วก็บอกความลับด้วยทานก็เราต้องหาให้น้องคนนี้เป็นพิเศษเลย
Okay.
น้องคนนี้ต้องได้ของรางวัลก็ได้แล้วนี่ เป็นรูปฟันไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ที่ให้ไปเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่จ้ะ โอเค สถานที่ต่อไปนั่นก็คือที่โรงเรียนเราตรงนี้เลย นี่ลงมาแล้ว ปึ้ง ไปกัน อะจิ๊บปึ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 ๊บ นี่ไง อุ้ยของเล่นของน้องก็น่ารักเหมือนกันนะ ใช่ อ้าวอยู่ที่3 ต่อไปสถานที่ต่อไปต้องเป็นร้านขายฮอทดอกแน่เลย อุ้ยร้านขายฮอทดอก เดี๋ยวไปเอาฮอทดอกฟรี1อันไหม เอาทำไมล่ะ เฮ้ๆไม่ได้เตรียมตังมานะ อ้าวแล้วอุ้งแงนึกว่าเตรียมมา นั่นไงต้องเป็นตรงนั้นแน่ อุ๊ยทะลุออกมาแล้ว นี่ไงน้องจิ้งจอกน้อย สถานที่ต่อไปผมจำได้ ต้องไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเด็กน้อยที่มันมีแครอท2-3 อัน ต้องไปหากระต่ายสีชมพู
Okay.
โหจำได้ด้วยเหรอดี นี่เหมือนกันนั้นเนี่ย ฮิฮิขอบคุณที่ชม นั่นก็คือตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวไพลินลองดมก่อนนะ เพราะว่าอันนี้ ค่อนข้างจะหายากนิดนึง นิดนึงเลยเหรอ ใช่ นี่เดี๋ยวไพลินไปดมดูก่อน
Okay.
นี่ไงแครอท3 อันอุ้ยนี่ไงน้องกระต่ายเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเหรอ ไหนไหนไหน นี่นี่นี่ อาจ๊ะเอ๋อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ท่านก็ใส่เข้าไปเลยจ๋อม สถานที่ต่อไปไพลินก็รู้นะ ที่ไหนเหรอจ๊ะ ก็คือที่เป็นวิกซี่โอ้ไม่ใช่นี่ห้าง3 ชั้น ไปหาน้องไดโนเสาร์สีเขียวน่ารักน่ารัก
Okay.
หานก็แล้วก็ไปกันเลย Let's go ใช่หรือเปล่าดูก่อน อุ๊ยใช่จริงด้วย แต่เราต้องไปกดคีย์บอร์ดแล้วไม่ใช่นี่ ต้องไปกดที่มันเป็นสายรุ้งนี่นะ มันจะได้เปิดออกมา
Okay.
โอเคจ้า ต้องเป็นที่นี่แน่เลย มาเดี๋ยวไพลินกดเอง โด เร มี ฟา ซอ ลา ที นี่ไงเปิดออกมาแล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่นี่แหละ โดเรมีซอลลา น้องไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนหรอ หาไม่เจอ ไหนเธอลองนั่งรถไปสิเผื่อเจอก็ได้นี่ปุนปูน เหมือนไพลินตังหงิดตังหงิดบางอย่างนะ ไพลินรู้แล้วไพลินรู้แล้ว อะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวไพลินขอค้นก่อนนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่มันจะมีโน้ตให้อยู่นะเนี่ยโน้ต แดงแดงฟ้าฟ้าม่วงม่วงฟ้า โอเค แดงนิ่งฟ้า ฟ้า ม่วงแล้วก็ต้องฟ้า เฮ้ย ม่วงม่วงแล้วก็ฟ้า อ่ะ โอ้ยโน้ตผิดหมดเลยอ่ะ อูแง มาแล้วอีกที ตึง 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 ถูกหรือเปล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวไพลินคิดก่อน
Okay.
รู้แล้ว ไหนลองให้เธอมาเหยียบสิ โน้ตมันก็ถูกแล้วนะ มาเดี๋ยวลองใหม่อีกที
Okay.
อุ้ยนี่ไงได้แล้ว เห็นไหมได้แล้ว เย้ชโย แต่ว่าเราดูโน้ตผิด ฮิฮิเราดูโน้ตผิดปะฮันก็เราเอาไปให้เด็กๆกันเถอะ
Okay.
เด็กๆน่าจะรอนานแล้วเนาะ ใช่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 ป้าไปกันเลย ไปสู่มุ่งหน้าสู่ประตูน้องกบ เด็กๆจะรอเป็นยังไงเนาะเด็กๆต้องดีใจแน่นอน มาแล้วนะ เด็กๆจ๋าอยู่ไหนกัน มาแล้วมาแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ที่เดิม หนูจ๋าพี่มาแล้วนะโอ้โหรอนานจังเลยอ่ะโทษทีพอดีพี่ขายผิดนิดนึง นี่ทันตะวันของผม ไหนล่ะ ว้าวน่ารักจังเลยกอดไว้ดีกว่า แล้วเพื่อนๆทุกคนน่ะ เอาไปให้ด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียใจเอาโอเคจ้า นี่ตามมานี้เลยใช่ไหมใช่ฮะผมโอเคจำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นตุ๊กตาก่อนนะครับผม
Okay.
โอเคจ้า ไปฮันก็ไปให้ของเล่นกัน เดี๋ยวไพลินอยู่ดูแลน้องแป๊บนึงนะจ๊ะโอเคได้เลย นี่ต่อไปน้องคนนี้หายากนิดนึงนะ เอาของเล่นจ้า ขอบคุณนะคะผม ป้าต่อไปน้องอีกคนนึง อยู่นี่นี่เองเป็นคนที่ชอบหลับ ว้าวขอบคุณค่ะ โอเคแล้วต่อไปน้องผู้หญิงก็ต้องเป็นกระต่ายสีชมพู นี่ไงอันนี้แหละ น้องคนนี้แหละว้าวตุ๊กตาของหนู ต่อไปอีกคนนึง แล้วก็คนนี้ นี่ น้องกบว้าวขอบคุณครับ และเหลืออีกคนนึงใครเนาะ หายากจังอีกคนนึงคนนี้หรือเปล่า ว้าวขอบคุณครับผม นี่ของรางวัลครับเฮ้ยของรางวัลอะไรอ่ะ อ๋อเป็นชุดนอนของน้อง เป็นไงสวยไหม เนี่ยสำหรับผมไม่ใช่สำหรับคืนเฮ้เฮ้ โอ้ยโห ช่างเหอะก็ให้น้องเขาไป ไพลินไพลิน อะไรเหรอ มีความลับไหมอ๋อน้องเขาเพิ่งบอกเมื่อกี้นี้อ่ะน้องเขาบอกว่าเอาฟันได้เลยนะเพราะว่าน้องเขามีตุ๊กตาโปรดแล้วโอเคจ้ะแต่ว่าเราเอาแปรงฟันไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยมันขำเข้าไป ด้านในอ่ะไม่เป็นไรอันต่อไปคืออันนี้นี่เองต่อจ้ะมันค่อนข้างยากนิดนึงนะให้เธอไปทำเองเลยโถไพลินน่า ต้องเป็นอันนี้แน่นอน มีเสียงป๊อปแปะป๊อปแปะด้วย วิต้องดึงเหรอ ก็สงสัยอยู่นิดนึงนะ ต้องดึงราก โอเค ให้ตรงกับอันนี้ใช่ไหมได้ ค่อนข้างที่จะยาก ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย